ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ อันนี้น้องเขาเปิดนะครับ ผมอัดมาให้ดูนะ ก็มาเลย10ทีแรก มาครับไฟเขียว มันแหลกๆหน่อยนะ น่าจะเป็นไฮไลท์ แต่ใครอยากลองเปิดดูครับว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือ ไฮไลท์ออก2ตัวนะ ลูกากู้ตัวหนึ่ง พี่ตู้มานะครับ อีก10ที แตกไหม งบ 7,000 ทองต้องได้สักตัว โหไฟขาวอย่างนี้ ลุ้นไฟเส้น สีฟ้าครับ น่าจะได้สักตัว เป็นไฮไลท์นะ ไฟเขียว ไฮไลท์2นะ เพราะว่าขวาขึ้นเขียว1แล้ว ไอ้นี่เขียวอีก1ไฮไลท์อีก2นะครับ 10 ทีแรกไฮไลท์2 20 ทีไฮไลท์4มาดูทีที่30นะครับ สีลุ้งนะ ทองนะข้างในก็คือจบละ ถ้าเป็นสีลุ้งแล้วข้างในสีขาวนี่ อันนี้น่าจะไม่ได้มั้ง ลุ้นนะครับ อีตัว ขาว2แล้วก็ทอง1น่าจะตัวเดียวแล้วครับ มาแล้ว น่าจะเป็นตัวท็อปสุดตัวเนี้ย ตัวท็อปสุดในแพ็ค เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นตัวแรกดีกว่า ตัวแรกเดียวๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ